เอ๊ะ มาหยังนะ ลักเข้าสวนบ่ ขี้ขโมยน้อยครับลักเข้าสวนมากินหญ้าครับ งัวคนละ เจ้าของครับเพิ่น อยู่สวนติดกันครับ เพิ่นมาหาอ้ายเพิ่นครับงัวผมมันเป็น ตัวผู้เถิกใหญ่ครับเพิ่นมาหาอ้ายซุมื้อซุมื้อบัดนี้อ้ายบ่อยู่ เอาไปล่ามเอาไปผูกอยู่เทิงสวนครับ แถวภู บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็เข้ามากินในสวน <laughs> สวนหญ้าเลยครับ
ไม่แน่ใจเลยว่าราคาห้องพัก
นี่เปียแหน่ต้นกล้วยน้อยแหน่
ทะเลแบบนี้ด้วยใครชอบว่ายน้ำก็สามารถมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ
ของมักเพิ่นเลยแหละครับ
ที่นี่นะคะ Crazy Beach Camping ที่ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่ากางเต็นท์หรือว่าจอดรถนอนคนละ สองร้อย บาทเท่านั้น มีไฟฟ้าให้พ่วงนะคะ ห้องน้ำดีมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ค่ะแปลว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วที่นี่มัน private มากจริงๆ
เพิ่นเป็นงัวน้อยครับ ประมาณอายุประมาณสี่เดือนครับ
ภายนอกหรือว่าคนอื่นๆที่สามารถจะเข้ามาในพื้นที่ได้นะคะ
ก็ ก่อนหน้านี้เป็นลัมปีนะครับ lumpy skin เป็นตุ่ม เอ่อเพิ่นก็ ฉีดยาครับฉีดยาหมอมาฉีดยาก็ ก็โอเคครับ รอดครับ รอดรอดแต่ว่าเป็นตุ่มเต็มโตครับแต่ว่ารอด อ่า ฟื้นครับอยู่ได้แล้ว แข็งแรง ซุมื้อนี้ลัมปีก็รักษา รักษา โอกาสรอดสูงครับเชื้อมันก็สิอ่อนอ่อนลงครับบ่คือปีแรกๆที่มาก็คือ งัวที่อายุน้อยๆครับสองเดือนสามเดือนนี่ แม้กระทั่งใหญ่กว่าหั้นก็มีโอกาสรอดยากครับก็เชื้อลงปอดไวก็ ก็บ่รอดครับ แต่ว่าซุมื้อนี้หมอเพิ่นก็ยาเพิ่นก็สิดีขึ้นครับ
ชายจะอยู่ข้างนอกหญิงจะอยู่ข้างในค่ะ
ก็ ให้ดีอีหลีก็ต้องมีวัคซีนครับเอาวัคซีนมาฉีดก่อนครับช่วงหน้าฝนครับ ช่วงหน้าฝนนี่ลัมปี มันพาหะมันมาจากยุงพวกยุงพวกเหลือบพวกนี้ครับกินเลือดแล้วก็ติดต่อกันง่ายครับ
วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ
ติดต่อกันง่ายการป้องกันก็ ส่วนมากป้องกันบ่ค่อยได้นะครับก็คือ
นะคะหลายๆคนอาจ
หายามาฉีดตามข้อพ่นตาม
ก่อนค่ะจริงๆอยากจะบอกว่าปามก็เป็นผู้หญิงคน
ตัวงัวครับ
ที่ชอบการแต่งตัวชอบ
ก็ดังไฟ ตอนกลางคืน ส่วนมากก็บ่ค่อย บ่ค่อยป้องกันได้ครับแต่เป็นแต่ว่าเป็นน้อยครับ ก็ อาศัยว่ารักษาได้
ในแบบที่เราชอบ
พู้นเพิ่นมาลักกินหญ้าอิ่มแล้วก็เมือเด้ออิ่มแล้วก็เมือเด้อ
ไปทะเล แบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นปั๊บก็ค่อนข้างมั่นใจว่าที่นี่นะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ให้ทุกๆคนนะคะสาวๆสามารถแวะมาเที่ยวกัน แล้วก็ใส่ชุดบิกินี่สวยๆแบบนี้ก็เป็นอีกลานกางเต็นท์หนึ่งแล้วกันค่ะที่ให้กับสาวๆ
ครับผมคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนางัวน้อยมาฝากครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความ private ได้อีกที
อยู่นำ ทุ่งนำท่าก็สิประมาณนี้แหละครับ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดกระดิ่งแหน่เด้อ ขอบคุณครับ